สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นรถก่อสร้างนะ หาซื้อได้ตามร้านค้าครับ เขียนว่าจอยทรัคด้วย ชุดนี้มีมาให้ทั้งหมด 4 แบบนะ แต่ว่าขาดแต่รถแม็คโครเท่านั้นเองยังไงครับรถตักดินเท่านั้นเอง แต่มาชุดนี้มามีแค่ 3 คันเป็นแบบติด4ล้อมาให้เท่านั้นนะ ยกได้ยังไงครับยกได้ ไม่รู้ว่ามีลานไหมโอ้ไม่มียังไงไม่มี ทำมาหลอกเท่านั้นเองแต่ไม่มีลาน <laughs> ล้อฟรี เหมาะให้เด็กๆนะคะเราไปเล่นกันได้นะ ก็เพราะไม่มีลานนี่แหละนะก็เลยเอาไว้เล่นในกองทรายกันได้นะ มาขนาดกลางๆนะเด็กต่ำกว่า3 ขวบก็เล่นได้อยู่แล้วเพราะว่ามัน อมกลืนไม่ได้แน่ โอเคอยู่นะคันน่ารักดี อ่ะมาดูแบบที่2กันบ้าง แบบที่2นี่ก็จะเป็นรถตักเหมือนกันนะ โอ้อันนี้เหนียวอ่ะ ไหนดูดิโอ้หมุนได้โอ้หมุนได้ยกได้ด้วย หมุนได้ยกได้ด้วย380 องศาเลยเอ้ย60 องศาพูดผิด ไม่มีลานเหมือนกันนะ ลื่นดีดี ก็เอาไว้เล่นในกองทรายเรากันได้นะเพราะว่ามันไม่มีลานนี่แหละนะ ดีก็ดีหน่อยก็ตรงที่ว่า เอาไว้ใช้เล่นทรายจริงๆได้ พลาสติกเบานะครับเบานะ มาดูคันสุดท้ายกันดีกว่า คันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นรถเครน รถยกนั่นแหละ อันนี้ก็จะหมุนได้เหมือนกัน ยกได้ไหมยกไม่ได้ปรับระดับไม่ได้ แต่หมุนได้แค่นี้เองนี่ไงหมุนได้แค่นี้เองเพราะว่ามันติดตรงนี้ครับนี่ หมุนติดตรงนี้ตรงนี้ก็ติดอีกนะ เลยหมุนได้แค่ประมาณ180เท่านั้นเองครึ่งวงกลม หมุนมากกว่านี้ไม่ได้ด้วย ล้อฟรีไม่มีลาน ครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะเป็นของเล่นแผงครับ อย่างที่โชว์มาตอนต้นคลิปเลยนะเป็นแบบนั้นเลย เสียดายนะหมุนรอบไม่ได้ <laughs> เหมาะให้เด็กๆนะครับเอาไปเล่นกันได้นะ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่นะครับ